ชนคลั่งไคล้ในตัวเหมา พวกเขามีความรู้สึก ที่รุนแรง พวกเขาคิดว่าเหมานั้นยิ่งใหญ่ เพื่อนร่วมห้องของฉันไปในการชุมนุมนี้ พวกเขาไปยืนแล้วก็รออยู่หลายชั่วโมง และในช่วงเวลาที่ประธานเหมาเดินออกมาและโบกมือเขาดูราวกับพระเจ้าเลย
แนวคิดของเหมาที่ถูกตีพิมพ์ในหนังสือปกแดงในช่วงต้นยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ได้ปลุกระดมความคิดที่รุนแรงในหมู่เยาวชนชาวจีน
ทุกๆวันจะมีการแพร่ภาพและเสียงรวมทั้งสิ่งพิมพ์เพื่อสนับสนุนเหมาและพรรคคอมมิวนิสต์ เราชื่นชมเขาว่าเป็นผู้ปลดปล่อยของชาวจีน มีรูปภาพเขาอยู่ทุกๆที่ที่เราไปคำปลุกใจของเขาก็อยู่ในทุกๆที่
ทุกๆคนที่มีโอกาสได้จับมือกับเขาจะไม่ยอมล้างมือเลย พวกเขาจะไม่ล้างมือเป็นเวลาหลายอาทิตย์ และคนอื่นๆก็อยากจะมาจับมือด้วย เพราะนี่คือมือที่ได้สัมผัสกับประธานเหมานะคะ
เหมาผู้นำที่เป็นกลางจะทำให้ประเทศกลับเข้าสู่ระบบทุนนิยม เขาไม่นำพาต่อกระบวนการปกติใดๆเพื่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง และกระตุ้นนักศึกษาให้คอยขุดคุยผู้ที่เขาเรียกว่าหนูทุนนิยม ซึ่งเขาหมายถึงคู่แข่งทางการเมือง จีนถูกครอบงำด้วยนโยบายการปฏิวัติวัฒนธรรมครั้งใหญ่ของชนชั้นกรรมาชีพ
เหมามุ่งมั่นอย่างมากที่จะยักย้ายถ่ายเทดุลอำนาจทางการเมืองของเขา เขาสร้างความสับสนอลหม่านไปทั่ว ด้วยจุดมุ่งหมายที่จะเข้าควบคุมพรรค เขาไม่โง่เขลา เขาเข้าใจดีว่าสิ่งที่เขาทำเป็นการสร้างความขัดแย้งและบั่นทอนกำลังของฝ่ายตรงข้าม ดังนั้น เขาสามารถสร้างดุลอำนาจและการบังคับบัญชาของเขาขึ้นใหม่ได้
ความสับสนอลหม่านกระจายไปทั่วจีนเหมือนกับพายุ ขบวนการไร้กาจถูกตั้งขึ้นเพื่อกำจัดผู้ที่เป็นกลางทางการเมือง เหยื่อมากมายคือศัตรูดั้งเดิมของพวกเขา พวกปัญญาชน เฉินอี้ซีกล้าที่จะเขียนจดหมายถึงเหมาเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย
ผมถูกกล่าวหาเป็นร้อยครั้งแล้วครับผมถูกซ้อมจนสลบไปสามครั้งผมอ่อนเพลียมากจนน่าจะขาดใจตายไปแล้วซึ่งความจริงผมก็ไม่อยากจะอยู่ต่อ สมาชิกครอบครัวผมสี่คนถูกฆ่าเพราะผมถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ต่อต้านในการปฏิวัติ
หลายครอบครัวถูกทำลาย พ่อแม่ถูกพรากตัวไปจากลูกๆ ในที่ทำงานของสามีฉันพวกเขาทรมานคนให้ตาย พวกเขาจะป้ายความผิดให้ และทุบตี และซ้อมจนตาย และพวกเขาจะโยนร่างคนตายออกทางหน้าต่างและบอกว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
เหมากลับเข้ามามีอำนาจ เป็นการฟื้นคืนของพรรคคอมมิวนิสต์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เขาได้รับการตอบรับจากผู้ที่สนับสนุนเขา
中国共产党第九次全国代表大会现在开始。
เขาไม่ลังเลที่จะแสวงหาผลประโยชน์จากความนิยมครั้งใหม่ ขบวนการเรดการ์ดครอบงำไปทั่วประเทศ เขาหาหญิงสาวมาให้ความสุขได้ตามที่เขาต้องการ
คุณต้องมองว่าเหมาเนี่ยนะคือระดับที่เป็นมากกว่าดาราเพลงร็อก พอได้สัมผัสเขาคุณจะรู้สึกเหมือนคุณไม่ใช่คนเดิมเลยอะผู้หญิงสาวต้องการที่จะอยู่กับเขาหรือรับใช้เขาในทุกโอกาส เพื่อนร่วมห้องของฉัน ไปให้ความบันเทิงแก่เขา และพวกเขาก็ไปกันอย่างลับๆซึ่งเราไม่รู้พวกเขาจะไปอยู่ในสำนักงานใหญ่ของกรรมการควบคุมเพื่อคอยเอาใจเขา ดังนั้นเขาจึงไม่มีปัญหาอะไรเลยในการหาเด็กสาวๆมานอนด้วย
ปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มีประชาชนมากกว่าหนึ่งล้านคนถูกฆ่าหรือถูกจำคุกโดยขบวนการเรดการ์ด คู่ต่อสู้ของเขาถูกกลั่นแกล้งให้พ้นจากอำนาจ เขารู้ดีว่า นี่คือช่วงเวลาที่ต้องเริ่มฟื้นฟูระเบียบ ขบวนการเรดการ์ดถูกปลด หลายคนถูกส่งไปยังที่ซึ่งห่างไกลในชนบท หลังจากหลายปีแห่งความวุ่นวายในจีนตอนนี้เหมาหาวิธีการที่จะเปิดประเทศจีนสู่ประชาคมโลก เป็นการริเริ่มที่สำคัญครั้งสุดท้ายของเขา ด้วยลักษณะนิสัยที่ไม่เกรงกลัวสิ่งใด เขาหันเข้าหาศัตรูคืออเมริกา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง เขาเชิญประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันแห่งอเมริกามาที่ปักกิ่งเพื่อเข้าร่วมการประชุม เป็นการสนทนากันครั้งแรกระหว่างสองประเทศในช่วงเวลาเกือบสามทศวรรษ เหมาเพลิดเพลินกับการร่วมสนทนากับนิกสัน แม้ว่าคณะผู้แทนอเมริกันจะไม่ค่อยเข้าใจในสิ่งที่เขาพูด นับเป็นการเริ่มต้นของการกลับเข้าสู่ประชาคมโลกอีกครั้ง แต่สุขภาพของเหมาก็แย่ลง และเขาไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นผลประโยชน์ที่เกิดจากการเจรจาของเขา สิบแปด กันยายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก เขาเสียชีวิตด้วยอายุ แปดสิบสาม ปี จีนตกอยู่ในความทุกโศก และวันนี้ชาวจีนยังคงต้องหาข้อสรุปถึงสิ่งที่เขาได้ทิ้งไว้ให้
ความคิดที่ผิดพลาดของเขาทำให้ประชาชนหลายสิบล้านคนต้องตาย มองด้านนี้เขาคืออาชญากรคนสำคัญในประวัติศาสตร์ แต่เขาก็เป็นยอดนักต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่มากๆ
มีสองด้านในบุคลิกของเหมา ถ้าไม่มีเขาการปฏิวัติก็คงไม่สำเร็จลงได้ แต่เขายังเป็นคนซับซ้อนและมีเล่ห์เหลี่ยม เขาเป็นทั้งอสุรกายและอัจฉริยะในเวลาเดียวกัน